เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีโอกาสหาเงินได้เยอะมากตอนนี้ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้างเรื่องของการงานการงานของคุณความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นคุณจะเหนื่อยกับการทำงานหลายๆอย่างแต่ผลตอบแทนคุ้มค่าเกินคาดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่สติให้ดีพยายามคุยกันด้วยเหตุผลแล้วความรักของคุณจะกลับมาดีอีกครั้งตอนคุณโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่สักทีแต่อยู่เป็นโสดแบบนี้ก็โอเคอยู่แล้วสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีรายได้จากหลายช่องทางแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดีช่วงนี้จะมีรายจ่ายเข้ามามากของการงานการงานนาทีนี้ใครก็สู้คุณไม่ได้หากอยากจะทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำเพราะประตูแห่งความสำเร็จเปิดรอรับอยู่ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักบรรยากาศความรักดีคุณและคนรักเกิดประกันแถมยังพากันรุ่งเรืองอีกด้วยส่วนคนโสดเตรียมตัวบอกลาความเหงาไว้ได้เลยเพราะคุณกำลังจะมีคนเข้ามารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีโอกาสร่ำรวยและประสบความสำเร็จทางด้านการเงินช่วงนี้จะยิ้มได้เพราะคุณจะมีรายได้เข้ามามากมายหลายช่องทางเรื่องของการงานการงานดวงของคุณโดดเด่นเป็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาจะเล็งเห็นศักยภาพในการทำงานของคุณและมอบหมายงานบางอย่างให้คุณทำถึงเวลาแสดงความสามารถแล้วลุยได้เลยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมีความผูกพันใกล้ชิดกันมากไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามจะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงใจคุณได้ส่วนคนโสดช่วงนี้คุณจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจมากเพราะมีคนเข้ามารักมาชอบและมีเกณฑ์ได้พบเจอใครบางคนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลจากปากซอยก็ยังเห็นงานที่ทำอยู่ในตอนนี้จะสร้างรายได้ให้คุณอย่างมหาศาลเรื่องของการงานมีเกณฑ์ได้รับผิดชอบงานที่ท้าทายความสามารถแต่คุณจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีและที่สำคัญคือคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในงานนี้อย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักใครที่คิดจะเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของคุณบอกได้เลยว่าไม่มีทางส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่แถมนิสัยดีและน่ารักอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินของคุณรายรับของคุณค่อนข้างดีแต่จะมีรายจ่ายเข้ามาไม่น้อยแถมช่วงนี้ควรระวังเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องของการงานการงานในช่วงนี้คุณจะเหนื่อยกับเรื่องงานมากเป็นพิเศษแต่ด้วยความสามารถและความมุมานะของคุณจึงทำให้คุณประสบความสำเร็จในที่สุดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่มีคำว่าเหงาในพจนานุกรมของคุณเลย เพราะคนรักคอยเอาใจใส่ดูแลคุณเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดจะได้เจอคนที่คุณถูกใจ ถึงแม้ว่าคุณทั้งสองคนจะมีความแตกต่างกันมาก แต่สุดท้ายแล้ว เรื่องเหล่านั้นไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินของคุณชื่นอกชื่นใจ ดวงมีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าจากการทำงาน เรียกได้ว่าเห็นตัวเลขแล้วหายเหนื่อยเลยทีเดียว เรื่องของการงานดวงชะตาของคุณพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดี ความสุขกำลังจะมาเยือน คุณจะมีโอกาสสมหวังในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน สิ่งใดที่ว่ายากคุณก็ทำได้ทุกอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ต้องมองใครแล้ว เพราะคู่แท้อยู่ตรงหน้าคุณนั่นเอง ส่วนคนโสดยิ่งไขว่คว้าหาความรักก็ยิ่งวิ่งหนีลองอยู่นิ่งๆบ้างรับรองว่าไม่นานเกินรอ ความรักจะกลับมาหาคุณอีกครั้งสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณหมดเงินไปกับการดูแลครอบครัว หรือคนสนิท แต่ฐานะทางการเงินของคุณค่อนข้างดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วการเงินของคุณไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน เรื่องของการงาน การงานกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยทีเดียว มีโอกาสที่จะได้โยกย้าย เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คอยดูแลช่วยเหลือกันดี ในยามที่คุณมีปัญหาคนรักก็จะคอยจับมือยืนเคียงข้างไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดถึงคิวคุณแล้ว คนโสดโดยเฉพาะคนที่โสดมานานคราวนี้ก็จะมีโอกาสได้พบรักแท้กับเขาสักที ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ